สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว โดยฝ่ายสวัสดิภาพสาธารณะได้เล็งเห็นความสำคัญถึงสวัสดิภาพและประโยชน์สาธารณะของประชาชนเห็นชอบให้เกิดการศึกษาวิจัยโครงการอนุรักษ์โครงสร้างโบราณสถานด้วยหลักวิศวกรรมจากความเชี่ยวชาญของทีมนักวิจัยสกว ตั้งเป้าหมายภายใน สอง ปีผนวกความรู้ด้านเทคโนโลยีวิศวกรรมสมัยใหม่ประยุกต์สร้างความแข็งแรงให้โบราณสถานของไทยโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในลักษณะการป้องกันความเสียหายมากกว่าการซ่อมแซมเพื่อมอบเป็นสูตรสำเร็จถ่ายทอดให้หน่วยงานด้านการบูรณะโบราณสถานอย่างกรมศิลปากรได้นำไปพิจารณาอนุรักษ์สมบัติของชาติ
เมื่อสัก สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลายๆแห่งทั่วโลกนะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วย แล้วนอกจากสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างสมัยใหม่โครงสร้างปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างโบราณสถานหลายแห่งก็ได้รับความเสียหายอย่างอย่างรุนแรงนะครับยกตัวอย่างก็เช่นที่เนปาล ที่พม่าที่พุกามนะครับรวมถึงที่เชียงรายของเราด้วย เราก็เห็นเรียนรู้ บทเรียนจากเหตุการณ์เหล่านั้น ก็นำมาสะท้อนกลับมาคิดว่าเอ๊ะในบ้านเราเองเนี่ย เราละเลยโครงสร้างโบราณสถานกันไปอยู่
โครงการอนุรักษ์โครงสร้างโบราณสถานด้วยหลักวิศวกรรมในหนึ่งโครงการประสานจากสี่องค์ประกอบด้วยกันเริ่มเดินหน้าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยจิ๊กซอว์ตัวแรกการพัฒนาฐานข้อมูลดิจิทัลเพื่อการประเมินและติดตามโครงสร้างโบราณสถาน นำเทคโนโลยีวิศวกรรมสามเครื่องมือเพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูลในการบูรณะโบราณสถานในอนาคต สามเครื่องมือที่ใช้ประกอบด้วย หนึ่ง การใช้กลุ่มตัวอย่างจากเศษวัสดุจริงที่ผ่านการบูรณะและกรมศิลปากรมอบให้มาศึกษาคุณสมบัติอิฐและปูนก่อในห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ให้เห็นถึงคุณสมบัติกายภาพและคุณสมบัติทางกลว่าวัสดุสามารถรับแรงกดความพรุนของวัตถุระดับการดูดซึมน้ำได้มากน้อยเพียงใดมีลักษณะทางเคมีอย่างไรเพื่อเก็บเป็นฐานข้อมูลคุณสมบัติของวัสดุที่ศึกษาและสร้างวัสดุจำลองหรือวัสดุทดแทนสมัยใหม่ซึ่งจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อโครงสร้างและภาพลักษณ์โบราณสถานเดิมมากขึ้น เครื่องมือที่สองใช้เทคโนโลยีเลเซอร์สแกนศึกษารูปทรงสันฐานเพื่อสร้างแบบจำลองทางวิศวกรรมแสดงโครงสร้างโบราณสถานทั้งภายในและภายนอกด้วยหลักการทำงานในจุดนับล้านล้านประกอบเป็นรูปทรงกายภาพแบบสามมิติแสดงความโน้มเอียงเก็บข้อมูลผ่านเทคโนโลยี Point Cloud รักษาในรูปแบบดิจิตอลเพื่อใช้ติดตามและเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของวัสดุในอนาคต เครื่องมือสุดท้ายเรียกว่าการเก็บข้อมูลโดยใช้เครื่องมือที่ไม่กระทบกับตัวอย่างอย่างตุ้มกระแทกที่ใช้ตรวจสอบความแข็งแรงของวัสดุหรือกล้องเทอร์โมกราฟเพื่อให้ทราบถึงสภาพของวัสดุ
ตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการมาประมาณหนึ่งปีนะครับในระยะหนึ่งปีเนี่ยเราก็มีการ เปลี่ยนแปลงสโคปไปบ้างนะครับหลังจากที่เราได้เริ่มเข้าไปทำงานเนี่ยนะครับเราก็เข้าไปในมุมมองของวิศวกรนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้เข้าไปสัมผัสเนี่ยนะครับการบูรณะโบราณสถานเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยมิติหลายๆมิติซึ่งอาจจะมากกว่าวิศวกรรมนะครับตรงนี้เองเราก็มีการปรับสโคปงานนะครับเพื่อให้เราได้ข้อมูลเนี่ยที่จะเป็นประโยชน์โดยตรงนะครับหรือสามารถนำไปใช้ได้ในหลายๆมิตินะครับนอกจากวิศวกรรมเองเนี่ยอาจจะไปใช้ในเรื่องของโบราณคดีในเรื่องของ การท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็มีการปรับไปบ้างนะครับแต่ก็สามารถ ได้ข้อมูลมาในระดับหนึ่งนะครับซึ่งภายในสองปีเนี่ยเราก็คาดว่าเราก็น่าจะได้อย่างน้อยเนี่ยมีเป็นต้นแบบของ ฐานข้อมูลดิจิทัลนะครับ
อนาคตคู่มือการใช้เทคนิควิศวกรรมในการประเมินและติดตามโครงสร้างในรูปแบบดิจิทัลนี้จะเป็นตัวช่วยในการบูรณะโบราณสถานในรอบด้านมากขึ้น อนาคตสามารถเชื่อมโยงไปยังเทคโนโลยี วี อาร์ หรือโลกเสมือนจริงเพื่อช่วยงานด้านการบูรณะหรือการท่องเที่ยว จิ๊กซอว์ตัวที่สอง ทีมนักวิจัยใช้การสำรวจรูปทรงจากการถ่ายภาพด้วยอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนและกล้องวิดีโอนำมาสร้างแบบจำลองโครงสร้างสามมิติเพื่อใช้วิเคราะห์ด้านความมั่นคงโบราณสถานด้วยการประมวลผลจากซอฟต์แวร์ด้านวิศวกรรมนำภาพสามมิติที่ได้เข้าสู่การวิเคราะห์เพื่อบูรณะต่อไปส่งผลดีช่วยให้การทำงานประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะเครื่อง ทรี ดี สแกนมีราคาสูงกว่าวิธีการประยุกต์มากกว่าสามเท่าตัวด้วยประสิทธิภาพที่ไม่แตกต่างกัน
เทคโนโลยีที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะสามารถ มองไปสู่ผู้ปฏิบัติโดยเฉพาะทางกรมศิลปากรนะครับ อย่างเช่นผมผมยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีภาพถ่ายเนี่ยนะครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายนะครับแล้วก็ปฏิบัติได้ง่ายๆ ในส่วนเหล่านี้เนี่ยเราอยากจะทำการ สรุปวิธีการปฏิบัติแล้วก็มอบให้กับหน่วยงานที่จะต้องนำไปใช้ต่อไปแล้วก็ปฏิบัติได้ด้วยนะครับ หรือข้อมูลที่เราไม่เคยมีมาก่อนเราไม่ทราบมาก่อนนะครับ เราขาดการเก็บข้อมูลเราขาดการบันทึกเราตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีข้อมูลในการตัดสินใจต่างๆ
จิ๊กซอว์ตัวที่สาม การวิเคราะห์โบราณสถานด้วยวิธีวิเคราะห์ชั้นสูงหรือ Finite Element เป็นการจำลองความถี่ธรรมชาติเพื่อผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Simulation น้ำหนักขององค์เจดีย์แรงลมแรงสั่นการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่มีผลต่อโบราณสถานอย่างในตัวอย่างนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อจำลองมาตรฐานการเกิดแรงสั่นสะเทือนซ้ำในรอบ หนึ่งพัน ปีจะมีแรงเกิดขึ้นกับป้องไฉนของเจดีย์วัดหลวงราชสันฐานจังหวัดพะเยาส่งผลให้เกิดการเคลื่อนที่ของยอดเจดีย์ซึ่งหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบวิธีการเรียนรู้เพื่อประมวลผลก็จะสามารถป้องกันความเสียหายดังกล่าวได้
องค์พระเจดีย์เนี่ยก่อสร้างด้วยอิฐ นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเสริมเหล็ก แล้วก็ไม่มีการใช้เสาเข็ม นะครับและในสมัยก่อนเนี่ยคุณภาพอิฐเนี่ยก็ไม่ได้ดีเท่าในปัจจุบัน นะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเสริมเหล็กเพราะว่าเทคโนโลยีเรื่องของการใช้คอนกรีตการใช้เหล็กเสริมเนี่ยเริ่มต้นมีมาในตั้งแต่สมัยรสี่เป็นต้นมา แต่ว่าองค์พระเจดีย์ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเกิดขึ้นยาวนานมาแล้วครับหลายร้อยปีครับ ในสมัยนั้นเนี่ยสมัยอยุธยาสมัยสุโขทัยเนี่ยนะครับก็เป็นการก่อสร้างใช้อิฐล้วน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีจุดที่มีความอ่อนแอค่อนข้างมาก นะครับที่เราตรวจพบเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่เราเรียกว่าป้องไฉน ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นจุดปลียอดของตัวองค์พระเจดีย์ซึ่งบริเวณนั้นนะครับจะมีขนาดค่อนข้างเล็ก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีแรงที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวกระทำเนี่ยก็จะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยอาจจะหักโค่นลงมาได้ นะครับอีกทั้งตัวฐานเจดีย์เนี่ยในบางส่วนเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นอยู่ใกล้กับชั้นดิน ซึ่งในบางพื้นที่เราพบว่ามีน้ำท่วมเกิดขึ้นก็อาจทำให้ดินบริเวณนั้นเนี่ยอ่อนตัวแล้วก็ทำให้ฐานพระเจดีย์เนี่ยยุบตัวลงมาได้อันนี้ก็เป็นสองจุดที่เราต้อง ให้ความสำคัญ
Finite Element จะเป็นการพยากรณ์ได้ว่าเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆ โครงสร้างของโบราณสถานส่วนใดที่อ่อนไหวที่สุด ทีมนักวิจัยจึงเสนอให้เกิดการป้องกันการเสียหายของวัตถุ ด้วยการใช้เทคนิคเพอร์โลซีเมนต์ แผ่นเหล็กคาร์บอนไฟเบอร์ ซ่อมแซม รวมถึงการเสริมการค้ำยันจากด้านใน และการอัดฉีดปูนเข้าไปภายในช่องว่างของวัตถุ ตามวิธีแตกต่างกัน ตามคุณสมบัติของโบราณสถาน เพื่อให้การบูรณะคงรูปแบบเดิมและสวยงามที่สุด องค์ประกอบสุดท้ายของโครงสร้างคือ Geophysics การสำรวจใต้พื้นดิน เพื่อทราบโครงสร้างใต้พื้นดินรวมไปถึงภายในของเจดีย์จะเป็นการชี้พิกัดจุดโพรงใต้ดิน การค้นพบเมืองโบราณ หรือวัตถุโบราณอยู่ใต้ดิน ซึ่งจะได้รับประโยชน์ในแง่โบราณคดี รวมถึงช่วยป้องกันปัญหาเกิดขึ้นในอนาคต ลดระยะเวลาบุคลากรและค่าใช้จ่ายในการสำรวจและขุดค้นมากกว่าหนึ่งเท่าตัว
ในส่วนของเทคนิคที่ที่ผมทำเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม อย่างหลักๆนะครับ เทคนิคที่ หนึ่ง ก็คือเรียกว่า ground penetrating radar เรียกสั้นๆว่า จี พี อาร์ เนี่ยหรือภาษาไทยเมื่อกี้ว่าธรณีเรดาร์เนี่ยก็คือการส่งคลื่นวิทยุลงไปข้างใต้ นะครับ แล้วก็ให้มันสะท้อนกลับขึ้นมาก็จะสร้างเป็นภาพได้ อีกวิธีหนึ่งเราก็จะใช้วิธีวัดสภาพต้านทานไฟฟ้านะครับ ก็จะวัดความต้านทานไฟฟ้าของใต้พื้นดิน ก็หลักการง่ายๆ คือว่าถ้าเกิดพื้นดินมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างอยู่ แล้วก็จะวัดตรงนี้ได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือวัดสภาพความเป็นแม่เหล็กนะครับ ถ้าเกิดตรงไหนที่มันมีสภาพความเป็นแม่เหล็กที่มันแตกต่างเนี่ย เช่น โครงสร้างเก่าๆ หรือกำแพงโบราณเนี่ย ก็จะเห็นเป็นความต้านทานที่ ขอโทษ เป็นสภาพแม่เหล็กที่ไม่ปกติขึ้นมา ก็สามารถที่จะดีเทคได้เช่นกัน
วัดชัยวัฒนาราม องค์พระปรางหลักพบความแม่เหล็กสูงกว่าปกติ ทางทีมวิจัยได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเพื่อหารือกับนักโบราณคดี ว่าการค้นพบเหล่านี้มีนัยสำคัญอย่างไร จากนั้นจะส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปใช้ประโยชน์
ในอนาคตเนี่ยเราหวังว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยต่อไปถ้าจะขุดค้นเนี่ยเขาสามารถที่จะพัฒนา หน่วยงานหรือบุคลากรเพื่อมาช่วยตรงนี้ได้โดยตรงนะครับ เช่นอาจจะหาเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการสำรวจมาพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องขึ้นมา ก็สามารถที่จะตอบสนองภารกิจของเขาได้ได้อย่างได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยครับ
ระยะเวลาร่วมหนึ่งปีที่ทีมนักวิจัย คณาจารย์ และนักศึกษาร่วม สี่สิบ ชีวิต ใช้เวลาในการหาคำตอบ เพื่อเป็นผลลัพธ์ส่งต่อความรู้ให้เป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และหนึ่งปีจากนี้ ทุกคนยังคงมุ่งมั่นเพื่อให้งานวิจัยออกมาสมบูรณ์แบบพร้อมใช้ เพื่อให้โบราณสถานที่เป็นอารยธรรมที่ทรงคุณค่า ยังคงเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย คู่บ้านคู่เมืองตลอดไป
ในส่วนของ ความรู้ทางด้านวิศวกรรมเนี่ย นะฮะในแง่ของวิศวกรในแง่ของนักวิจัยที่ทำงานทางด้านวิศวกรรมเนี่ยควรจะต้องมีส่วนร่วมควรจะต้องมีส่วนรับผิดชอบในการบำรุงรักษาโบราณสถานของเราด้วยนะครับ การที่มีความรู้การที่มีนักวิชาการเข้าไปร่วมมือเข้าไปกับกรมศิลป์เนี่ยจะทำให้การปฏิบัติงานต่างๆของกรมศิลป์เนี่ยเป็นไปอย่างการปฏิบัติอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและถูกต้องตามหลักสากล ซึ่งทางยูเนสโกต้องการส่วนนี้ด้วย